สวัสดีจ้า มื้อนี้นุ้ยจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งการทำงานของทีมงานช่าง 7ST สร้างรั้วทั่วอีสานใต้และใกล้เคียงเนาะจ้า ว่าแล้วกะลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะสร้างรั้วหรือกำแพงกันดินแบบใดก็ติดต่อทีมงานช่างเฮาได้เนาะค่ะ ทีมงานเฮามีบริการวัดหน้างาน พร้อมกับออกแบบประเมินราคาให้ลูกค้าเนาะค่ะ ในเขตภาคอีสานใต้และใกล้เคียงเนาะค่ะ ทีมงานช่าง 7ST มื้อนี้หน้างานอยู่ที่อำเภอกุดฉินนารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า ลูกค้าที่สนใจอยากจะติดต่อทีมช่าง 7ST เนาะค่ะ ไปสร้างรั้วเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวบอกไว้ก่อนเนาะค่ะว่าทีมงานเฮามีทีมเดียวเนาะจ้า มีทีมเดียวค่ะ เพราะว่าผู้รับเหมารับงานเอง ดำเนินงานเองทุกขั้นตอนการทำงาน พร้อมกับส่งมอบงานให้ลูกค้าไปตามคิวเนาะจ้า สิบ่แบบว่า สิบ่ได้รับงานแล้วก็ปล่อยคนงานเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าผู้รับเหมาของเฮาก็ต้องดำเนินการไปตามคิว เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าเนาะค่ะ ว่าผู้รับเหมาเฮามารับงานแล้วก็ดำเนินงานตามคิวให้ลูกค้าอีหลีเลยจ้ะ เพราะว่าคิวงานตอนนี้ประมาณเกือบ 20 คิวแล้วค่ะ จะดำเนินการไปฮอดจะประมาณสิ้นปีแล้วเนาะค่ะ แจ้งลูกค้าไว้ก่อนเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะติดต่อทีมช่าง 7ST ไปสร้างรั้วเนาะจ้า ก็ติดต่อจองคิวมาได้เนาะจ้า อันนี้หน้างานอยู่ที่อำเภอกุดฉินนารายณ์เนาะค่ะ ทีมงานเฮาก็ลงงานในมื้อแรกก็คือตั้งเสาค่ะ ตั้งเสาเข้าแบบเทฟุตติ้ง แล้วก็เฮาจะเข้าแบบคานคอดินความสูง 15 เซนเนาะค่ะ เป็นเสา I-15 เนาะจ้า เข้าแบบจะเทคานคอดินเนาะค่ะ ในมื้อแรกเด้อค่ะ ดำเนินงานนี่ค่ะ ได้ตั้งเสาเข้าแบบค่ะ แทงเหล็กคออ้อย 12 มิลทะลุเลยจ้ะ แล้วเฮาก็จะได้มาเทคานคอดินเนาะค่ะ เทคานคอดินไว้จักประมาณมื้อหนึ่งพู้นล่ะค่ะ เฮาสิได้มาแกะแบบคาน จั่งสิได้ดำเนินการสอดแผ่นเนาะค่ะ ทีมงานช่าง 7ST ก็ทำงานด้วยความรวดเร็วเนาะค่ะ เพราะว่าทีมเดียวสามัคคีกันค่ะ ทั้งทีมงานเนาะค่ะ นี่ค่ะ ในมื้อที่สองเนาะค่ะ มาให้เบิ่งในมื้อที่สอง ทีมงานช่างแกะแบบคานออกแล้ว สวยงามบ่จ้า เฮามาเริ่มสอดแผ่นแล้วเด้ค่ะ แผ่นสำเร็จเนาะค่ะ ขนาดหนึ่งช่องก็อยู่ที่เซ็นเตอร์เสาอยู่ที่ 2 เมตร 50 เนาะค่ะ เฮาก็จะสอดแผ่นประมาณสองแผ่นเนาะค่ะ เฮาสอดอยู่ที่ประมาณสองแผ่น แล้วก็ไล่สอดจนจบเนาะค่ะ หน้างานอยู่นี่ประมาณ 33 ช่องนะคะ อยู่ที่อำเภอกุดฉินนารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ติดตั้งอยู่สามแนว ด้านข้างบ้านสองข้าง แล้วก็ด้านหน้าเนาะ นี่ค่ะ ในมื้อที่สามเนาะค่ะ เฮามาไล่ติดตั้งแผงระแนง แล้วก็จะใส่ทับหลังพร้อมค่ะ เฮาใส่ทับหลังแล้วก็จะติดตั้งแผงระแนงเนาะค่ะ อันนี้ดำเนินการในมื้อที่ 3 เนาะค่ะ ทีมงานช่างค่ะ 7ST เนาะค่ะ ทีมหนึ่งก็จะมีประมาณอยู่เจ็ดแปดคนค่ะ ทีมงานช่างของเฮาทีมเดียวเนาะค่ะ เฮาก็จะดำเนินงานไปตามคิวค่ะ อันนี้ในมื้อที่ 3 รอบบ่ายเนาะค่ะ ทีมงานช่างก็ได้ทาสีรองพื้น เก็บรายละเอียด แล้วก็ทารองพื้นผนังคอนกรีตเนาะค่ะ พร้อมกับอีกชุดหนึ่งก็ไล่ติดแผงระแนง พ่นสีระแนงเหล็กเนาะจ้า ฝากติดตามผลงานสร้างรั้วของทีมช่าง 7ST แหน่เด้อจ้า ทีมงานเฮาสามัคคีกันเฮ็ดงานค่ะ บ่มีทิ้งงานเด้ค่ะ นี่ค่ะ หน้างานอยู่อำเภอกุดฉิมเนาะค่ะ เป็นรั้วคอนกรีตสำเร็จเนาะค่ะ นี่เจ้าของบ้านเพิ่นก็มาตรวจยืนเบิ่งช่างเฮ็ดงานอยู่ทุกมื้อล่ะค่ะ เพิ่นบอกว่าทีมงานช่างเฮ็ดงานได้ยอดเยี่ยมแฮง ถูกใจเพิ่นว่าซั่น บ่คิดว่าสิเฮ็ดสิสวยสิงามขนาดนี้เนาะ <laughs> สมราคาเพิ่นว่า ทีมงานช่าง 7ST ค่ะ ดำเนินงานในมื้อที่ 3 แล้วเนาะจ้า ก็ได้ทารองพื้นไปจ้า ในส่วนมื้อที่ 4 ค่ะ มื้อนี้คือเฮาทาสีจริงพร้อมกับงานระแนง เฮาก็พ่นสีแล้ว แต่ในมื้อที่ 3 พร้อมกับติดตั้งประตูสองบานเนาะค่ะ หน้าบ้านติดตั้งเป็นประตูสองบาน มื้อที่ 4 เฮานี่ทาสีจริงผนังคอนกรีตเนาะค่ะ แล้วก็ตัดเป็นสีเทาเนาะค่ะ ตัดขอบเสาขอบคานเป็นสีเทาทึบเนาะค่ะ ส่วนผนังด้านในเฮาก็จะทาเป็นสีคล้ายๆ ประมาณสีเทาอ่อนๆ ค่ะ ค่ะ เป็นประมาณควันบุหรี่กึ่งเงาประมาณนี้แหละจ้ะ แต่ก็จะเข้มกว่าควันบุหรี่อยู่จักหน้อยหนึ่งเนาะค่ะ กำลังสวยกำลังงาม ตัดสีเทาเป็นขอบเสาและขอบคานสวยๆ งามๆ เลยค่ะ รั้วสำเร็จติดแผงระแนงจ้า มื้อที่ 4 เฮาพร้อมจะส่งมอบงานแล้วเด้อจ้า เฮาก็มาตรวจสอบความละเอียดเนาะค่ะ ของงานเฮาเนาะค่ะ ก่อนที่เฮาจะส่งมอบค่ะ ว่าสวยงามบกพร่องหม่องใด เฮาก็จะได้ให้ทีมงานได้แก้ไขในมื้อก่อนที่จะส่งมอบเนาะจ้า ของบ้านหลังนี้ประมาณ 33 ช่องเนาะค่ะ รวมด้านข้างด้านหน้าเนาะค่ะ ด้านข้างสองฝั่งด้านหน้า แล้วก็เป็นติดตั้งประตูสองบานเนาะค่ะ ผลงานเฮาสวยงามค่ะ คงทนค่ะ มาเบิ่งกันในรอบบ่ายมื้อที่ 4 ทีมงานช่าง 7ST พร้อมส่งมอบงาน ลูกค้าก็มาเซลฟี่นำเลยจ้ะ ส่งมอบงานกับทีมงานช่าง 7ST ฝากติด